สวัสดีครับทุกคนเคนจินะครับผมสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับแล้วก็ Happy Halloween ด้วยนะครับตอนนี้เคนจิอยู่ที่โอซาก้านะครับอยากจะให้เห็นบรรยากาศในโอซาก้านะครับในฮาโลวีนว่าเป็นไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับยังระบาดโควิดอยู่เนาะก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศในฮาโลวีนในปี 2020 นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับไปดูกันเลย ที่นี่ปราสาทโอซาก้านะครับไม่มีคนใส่ชุดคอสเพลย์เลยนะครับทุกคนแบบใส่ชุดธรรมดานะครับผม ปกติแล้วนะถ้าจะพูดถึงฮาโลวีนในโอซาก้าเนี่ยก็จะอยู่แถวโดโตนโบริทุกคนรู้จักอะไรนะกูริโกใช่ไหมครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืออเมริกามุระนะครับเรียกว่าอาเมมุระนะครับผมก็เลยเนี่ยตอนนี้อยู่ปราสาทโอซาก้าแต่ว่าย้ายไปที่โดโตนโบริและอาเมมุระด้วยนะครับ ถึงที่โดโตนโบริแล้วโอ้โหคนเยอะมาก ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นานๆนะครับก็เลยให้เห็นผ่านๆนะครับแล้วก็กลับบ้านดีกว่า แต่ว่าไหนนะก็ได้นะให้เห็นบรรยากาศนะ มีกอง คอสเพลย์นะเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ โอ้โหเห็นไหมคิเมซึโนะยาอิบะมาแล้วคิเมซึโนะยาอิบะรอสักครู่ มาครับ คิเมซึมาแล้วนะครับโอ้โหทุกทีเลย อุ้ย มีโคนันคนด้วยแต่ว่า อุ้ย ไม่อยากไปนู่นดีกว่าเพราะแบบคนแน่นๆอึดอัดมากเกินไปนะครับ โอเคสรุปก็คือ ที่ญี่ปุ่น ฮาโลวีนปี 2020 ก็ คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับ <laughs> อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ คือขออนุญาตกลับบ้านนะเคนจิแบบ กลัวติดโควิดนะครับ <laughs> ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นานๆนะครับ แป๊บเดียวก็พอแป๊บเดียวก็พอแต่ว่าทุกคนรู้เร็วใช่ไหมครับว่าบรรยากาศที่ฮาโลวีนปี 2020 ที่โดนโตนโบริเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไม่กล้าไปอาเมมุระแล้วเห็นก็พอแล้วเนาะโอเคให้เห็นจาก โอ้นี่คนน้อยกว่านะครับ ให้เห็นจากนี้นะครับวิวอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะ รายการครั้งนี้ก็จะจบนะครับรอสักครู่นึง
すごいな、一個超えた。あそこがメッカ。あそこがメインや。
ทันจิโร่เจอแล้ว
あかん
ถ้าจะมาที่โอซาก้าก็ต้องมาที่นี่ใช่ปะเอ๊ะทุกคนรู้จักใช่ไหมกุริโกะนะครับก็คือที่เนี่ยโดโตมโบรินะครับโดโตมโบรินะแล้วก็สะพานนั้นนะครับ ชื่อว่าเอบิสึบาชินะครับเอบิสึบาชิแล้วก็มีอีกชื่อนะครับชื่อว่าฮิกาเกบาชิด้วยนะครับฮิกาเกบาชิฮิกาเกที่แปลว่า จีบนั่นเองนะครับสะพานที่แบบมีคนมาจีบเยอะนะครับก็เลยเอบิสึบาชินะมีอีกชื่อว่าฮิกาเกบาชินั่นเองนะครับ โอเค <laughs> รายการครั้งนี้ก็แค่นี้นะครับโอเคไม่ไปแล้ว กลัวมาก โอเคกลับบ้านหิวข้าวซื้อทาโกยากิกลับบ้านดีกว่าไป มาเที่ยวโอซาก้าก็ต้องกินทาโกยากิใช่ไหม ร้านนี้นะครับมีชื่อเสียงมากนะครับชื่อคุคุรุนะครับถ้าจะมาที่โอซาก้าก็ต้องมาร้านนี้นะครับอร่อยมาก ทาโกยากิซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกินนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้วอิตาดากิมัส ทาโกยากิ